แสนดีจะกินจุ้ง
นี่แสนดีนี้
ตอน ตอนแสนดีกินจุ้ง <laughs> นี่ของเธออันนี้ของเธอยังย่างไม่เสร็จเลยอันนั้นเป็นพวกเศษที่ตกลงไปที่พื้นแสน
เอาสุกๆ
คนเขารู้หมดเลยว่าตัวเองอะตะกะตะกามอะ ทำไม ช่วยแม่ค้ากินกุ้งใช่ไหม ทุกคนคะแสนดีจะช่วยแม่ค้ากินกุ้ง แสนดีจะกินกุ้ง
เดี๋ยวแม่เอานี่มาก่อนจาน
เพราะว่าใครๆก็บอกว่าตอนนี้กุ้งกินได้แสนดีจะกินกุ้งค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาจานมาแกะให้นิดนึง
ใช่แสนดีจะช่วยชาวประมงนะคะ กินกุ้งค่ะ เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นใช่ไหม เพราะแสนดีเลยใช่ไหม เพราะแสนดีจะช่วยกินกุ้งค่ะ ปลอดภัยหายห่วงนะคะ กินกุ้งได้นะคะทุกคน แสนดีจะกินให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะ แน่น้องอันนั้นไม่ใช่ กินกุ้งได้นะคะ อย่าปล่อยให้กุ้งตายฟรีใช่ไหมคะ มาให้หนูกินได้นะคะ น้อง น้องโอ้นี่มันชามน้องอ่ะ นี่มันชามน้อง อันนี้ก็กุ้งของน้องอ่ะ
โหแล้วพี่ปังร้อนมืออ่ะ
ต้องรอให้เย็นก่อน
เอาตัวอื่นก่อนไหม
ใช่ตัวเย็นๆให้น้อง
เดี๋ยวตัวนี้ให้น้องด้วยอ่ะ ตัวไหนเย็นแล้วอ่ะ
รอให้เย็นๆ ตัวไหนที่เย็นๆแล้ว ให้พี่ปางแกะได้
ร้อนหมดเลยอ่ะเพิ่งขึ้นมา
นี่ไหมตัวเนี้ยเหมือนจะเย็น เออ
อ่าเย็นแล้ว
พี่ปางมาแกะตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะตากล้องเข้าไปไม่ได้นี่ พี่ปางเหยียบมานี่หน่อยดิ
นี่พี่ปังเมื่อยปัง
โอเคโอเคอ่ะอ่ะ พี่ปางจะแกะจุ้งให้น้องไง ใช่เปล่า น้องได้กินกุ้งใช่เปล่า ของน้องหรือเปล่า เหมือนรู้เลยนะว่าเป็นของตัวเองโอ้โห โห ตรงนี้ขอได้ไหมอะแสนดี โห เยอะมาก เยอะมากๆเลย เอาไหม กินไหมตรงเยิ้มๆกินไหม ได้ไหม ชอบเปล่า ตัวนี้ชอบเปล่า ชอบเนื้อละสิ แสนอะโอ้ ให้ทุกคนดูหน่อยว่ากุ้งตอนนี้มันน่ากินแค่ไหน น่ากินมาก เยอะมาก แสน
ไว้นี่นะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาอึเอาขี้ออก
อ่ะฮะ ไม่มีมั้ง ตอนนั้นมีเหรอ ไม่มีมั้ง ใช่ ให้เขาดูดเลย เขาดูดขึ้นมาเหมือนติมเลย เอาไหม
กัดน้องกัดเออกัด
<laughs>
อืมโอ้โหดูมันดิเป็นกุ้งมันแก้วด้วยทุกคน
โอ้โห อือหื อ น้องกัดเลยกัด ใช่ กัดเลย
กัดเลยกัดเลย
กัดเลยทำเป็นไหมน้องทำเป็นเปล่า พี่ปาเอาเนื้อให้น้องก่อนดีไหมเออ น้องแบบ
อืม อ่ะอ่ะ
น้องเขาแบบ อืมชะม้อยชะไม้ชะม้อยชะไม้ค่ะ
เอาเนื้อให้ก่อน
เป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ กินอาหารเรียบร้อยค่ะ เวลากินอาหารจะเรียบร้อยค่ะ
นี่
นี่
แกะหางให้ด้วยอ่ะ อืม
อ๋อ
ต้องแกะนะคนเนี้ย
อ่า
กินใหญ่ๆไม่ได้
เขาไม่กินใหญ่ๆนะคะ กินเล็กๆนะคะ แบบอร่อย แมลงวันห้ามแย่งนะคะ ห่วงนะคะ แมลงวันห้ามแย่งของเขานะ อย่านะ อย่าแย่งนะ แมลงวันโดนนะ
อืม
ได้ไหมแสน
อืม
อร่อยไหมแสน อืม
นี่นะพี่
ฟังเสียงแสนดีกิน
เชิญชวนพี่ๆมากินกุ้งกันนะคะ
ค่ะ กุ้งกินได้นะคะ แสนดี confirm <laughs> แสนดีกินกุ้งโชว์ไม่ติดโควิดนะคะ กินกุ้งไม่ติดโควิดนะคะ ช่วยชาวประมงใช่ไหมแสนดีช่วยชาวประมงใช่เปล่า อ๋อ กุ้งให้กุ้งไม่ตายฟรีใช่เปล่า โอ้ยเศรษฐกิจต้องคึกคืนขึ้นเพราะแสนดีแน่เลย
<laughs>
แสนดีมากินกุ้งโชว์ขนาดนี้กล้ามากเลย
นี่เห็นในนี้สวย
เก่งมากเลยโอ้กินกุ้งโชว์ขนาดนี้เลยอะ อืม confirm นะคะ เอาอันไหนดีเอาไหนดี อืม มันอร่อยนะคะ อืม
เอาอีกตัวปะ
อร่อยนะคะ ไหนเขาบอกว่า สุนัขจะไม่ค่อยชอบกินอาหารทะเล อ๋อ แสนดีไม่ใช่สุนัขลืมไป แสนดีเป็นเด็ก แสนดีเป็นเด็กใช่ไหม อ๋อ เป็นเด็กอร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหม ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวให้พี่ปางแกะให้นะคะ ไปแล้วนะ งั้นไปแล้วนะ เดี๋ยวรอหายแล้วแล้วค่อยแกะให้นะ บ๊ายบายนะคะพี่ๆ มากินกุ้งได้นะคะ เออ เห็นหลายร้านเข้าคนละครึ่งด้วย ใครมีสิทธิ์คนละครึ่งนี่ก็คือกินกุ้งได้ถูกไปอีกนะคะทุกคน โอเค โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปกินจุ้งแล้ว